สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้แอมไทยมาร์เก็ตนะคะ จะมาชวนเพื่อนๆทำข้าวคั่วสมุนไพรค่ะ สาวๆที่อยู่ต่างแดนหลายคนคงเจอปัญหาหาอุปกรณ์ในการทำอาหารยากนะคะ วันนี้เราจะมาทำข้าวคั่วสมุนไพร เก็บไว้ใช้ในครัวเรือนกันค่ะ ข้าวคั่วสมุนไพรสูตรนี้นะคะ เหมาะสำหรับใช้ในการทำลาบ แกงอ่อม พร่า ก้อย ยำ หรือแม้กระทั่งน้ำจิ้มแจ่วนะคะ มันจะมีความหอม แล้วก็สามารถดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าเราใส่ข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดลงไปในการคั่วข้าวด้วยนะคะ หลายๆคนอาจจะเจอปัญหานะคะ ก็คือ เวลาเราไปซื้อข้าวคั่วที่ร้านเอเชียเนี่ย เราจะเจอข้าวคั่วที่เก่า แล้วก็มีกลิ่นหืน ถ้าเราทำเองเราก็สบายใจนะคะ หนึ่งคือเราได้ข้าวคั่วที่ ใหม่หอม แล้วก็สะอาดปลอดภัยค่ะ หลังจากที่เราคั่วข้าวได้ที่นะคะ ข้าวก็จะมีสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เราก็พักไว้รอให้ข้าวเย็นก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำไปปั่นในเครื่องปั่นค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องปั่นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถตำในครกได้นะคะ แต่อาจจะใช้เวลานานนิดนึงค่ะ เราก็นำไปปั่นนะคะ จน ข้าวละเอียด ทั้ง ทั้งตัวข้าวแล้วก็ทั้งตัวสมุนไพรที่เราใส่นะคะ ให้มีความละเอียดเลยค่ะ
No.
แค่เปิดออกมาก็ได้กลิ่นหอมเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นด้วย เดี๋ยวเรามาปั่นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
One more time. Yes.
ข้าวคั่วสมุนไพรของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อ้อ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ